เรามาในช่วงที่สองของพี่ราบขับค้านะคะได้จะพาไปแลกการเปิดตัวเครื่อง Kiosk ซึ่งเป็นนวัตกรรมการทำหนังสือเดินทางแห่งแรกของภาคใต้ค่ะซึ่งอธิบดีกรมการกงสุลเขาได้เปิดสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวสงขลาพร้อมกับเปิดตัวเครื่อง Kiosk นวัตกรรมการทำหนังสือเดินทางด้วยเครื่องรับรองแบบบริการโดยตนเองแห่งแรกของภาคใต้ค่ะ เทสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวสงขลานายรุตธรรมมงคลอธิบดีกรมการกงสุลก็ได้เปิดสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวสงขลาอย่างเป็นทางการนะคะพร้อมเปิดตัวเครื่อง Kiosk นวัตกรรมการทำหนังสือเดินทางด้วยเครื่องรับรองแบบบริการโดยตนเองแห่งแรกของภาคใต้โดยมีหัวหน้าสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวสงขลาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมค่ะอธิบดีกรมการกงสุลก็ได้บอกค่ะว่าการทำพาสปอร์ตอัตโนมัติโดยเครื่อง Kiosk เป็นการให้คำให้บริการทำหนังสือเดินทางแบบ one stop service ประชาชนเนี่ยสามารถทำได้โดยตัวเองนะคะไม่ต้องผ่านเจ้าหน้าที่มีลักษณะคล้ายกับตู้ เอ ที เอ็ม เลยค่ะโดยขั้นตอนแรกเนี่ยนะเพียงแค่นำบัตรประจำตัวประชาชนเสียบเข้าไปในช่องของตัวเครื่องจากนั้นค่ะระบบก็จะดึงข้อมูลขึ้นมาให้ตรวจสอบความถูกต้องจนถึงขั้นตอนการถ่ายรูปเราก็สามารถกดถ่ายแล้วก็เลือกรูปถ่ายได้นอกจากนั้นนะคะเขาบอกว่ายังสามารถสแกนม่านตาแล้วก็พิมพ์ลายนิ้วมือเนี่ยด้วยเครื่อง Kiosk เลยนะพอเสร็จสิ้นขั้นตอนค่ะก็ให้ยืนยันข้อมูลที่โยการจัดส่งพร้อมกับจ่ายเบี้ยผ่านระบบ e-wallet ของธนาคารกรุงไทยหรือว่าจะจ่ายเป็นเงินสดก็ได้เช่นกันเพียงแค่เรากดติดต่อเจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่ก็จะมาค่ะจากนั้นก็จะได้รับหนังสือเดินทางภายใน
อืม
สามถึงห้า วันนะคะหรือว่าจะสามารถรับโดยตัวเองที่สำนักงานเดินทางชั่วคราวของสงขลาค่ะ
อีกทางนะคะขณะนี้เนี่ยเครื่องทำพาสปอร์ตอัตโนมัติค่ะก็ได้ติดตั้งไปแล้วที่จังหวัดภูเก็ตเชียงใหม่สมุยพัทยาและก็กรุงเทพส่วนหลังจากนี้ก็จะมีการขยายเพิ่มเติมไปยังพื้นที่ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานภาคตะวันออกและก็ภาคตะวันตกเพื่อให้ครอบคลุมทุกพื้นที่นั่นเองค่ะ
นี่นะคะถือว่าเป็นเครื่องที่ว่าทำได้โดยตนเองนะคะไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่ก็สามารถทำได้นะคะใครที่ว่าไม่แคบนะก็สามารถไปทำได้กับเครื่องนี้เลยเป็นเครื่อง
อืม ใช่ อืม
Kiosk แต่ถ้าว่าถ้าใครรีบก็มีบูธนะคะที่ว่าเขารองรับประชาชนในส่วนนี้อยู่ค่ะลองฟังเสียงเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ผ่านเจ้าหน้าที่เพียงแค่ทำตาม ข้อมูลฟังก์ชันที่มันระบุในเครื่องเท่านั้นเอง ก็มันเป็นเหมือนกับ one stop service อะครับ โดยไม่ต้อง ทำ ธุรกรรมทางด้านหนังสือเดินทาง โดยไม่ต้องมาติดต่อเจ้าพนักงาน ก็คือมาที่ตู้คล้ายๆแบบตู้ เอ ที เอ็ม ถ้าเผื่อพี่น้องทั้งหลายที่มีความประสงค์จะเดินทางไปต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะปีนัง มาเลเซีย อินโดนีเซีย หรือว่าสิงคโปร์ก็ดี หรือว่าประเทศอื่นๆก็ดีเนี่ยเราพร้อมให้บริการนะครับ มารับบริการที่นี่นะครับ ผมยืนยันว่าเราทำงานด้วยความรวดเร็วมีประสิทธิภาพนะครับ ไม่ว่าจะผ่านเครื่อง Kiosk ที่ท่านอยากมาลองใช้ด้วยตัวเอง หรือผ่านพนักงานเจ้าหน้าที่ ท่านก็ได้รับหนังสือเดินทางได้ภายใน สี่หรือห้า วันนะครับ ทางไปรษณีย์หรือจะมากลับมารับเองที่นี่ก็ยินดีนะครับ
สำหรับการทำหนังสือเดินทางด้วยตัวเองด้วยเครื่องอัตโนมัตินะคะ ก็ต้องมีคุณสมบัติก็คือเป็นผู้ที่มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปค่ะมีบัตรประชาชน
ค่ะ
มีหนังสือเดินทางเล่มเดิม โทรศัพท์มือถือ มีอินเทอร์เน็ต แล้วก็แอปพลิเคชันธนาคาร ทั้งนี้นะคะสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวสงขลาก็จะเปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ยกเว้นวันหยุดราชการนะคะ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ สอบถามเพิ่มเติมนะคะ โทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม สอง หก ห้า หนึ่ง ศูนย์ หรือว่าอีกเบอร์หนึ่งค่ะ ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ สอง ค่ะ ขึ้นให้ที่หน้าจอแล้วนะคะ
นี่นะคะต้องบอกว่าต้องเป็นคนเดียวว่ามีอายุยี่สิบปีขึ้นไปเท่านั้นนะเพราะว่าถ้าว่าเป็นเด็กเนี่ยก็คือต้องมีผู้ปกครองในการเซ็นใบอนุญาตอะไรต่างๆอีกน้องเข้าใจในส่วนนั้น
อืม ใช่ ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องเป็นคนที่เคยทำพาสปอร์ตมาแล้วนั่นแหละ เพราะว่ามันก็จะทำให้มีข้อมูลอยู่ในระบบนะคะ
อืม
การไปใช้บริการเครื่องนี้เนี่ยก็จะสบาย
ใช่ค่ะ
สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ
มันแหละน้องดาวเขาบอกว่าจะมีให้เลือกแล้วนะแบบสิบปีหรือว่าห้าปีให้เลือกเอาเลยตามความเหมาะสมของเราเราอยากได้แบบไหนมันจะมีราคาขึ้นมาให้เลยนะคะไม่ต้องกังวลนะใครบอกว่าอุ้ยฉันไม่มีเบี้ยในธนาคารฉันมีเงินสดฉันทำผือ
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ เออ ค่ะ จ่ายเงินสด
จ่ายจ่ายเงินสดนะคะเพียงกดเรียกเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็จะมาค่ะ
อืม ใช่